เอ้ย อันเนี้ยมันนึกถึงเพลงอะไรที่ถ้าเต้นอย่างนี้มีปะอ๋อนั่นฟู
พูดดี
เฮียว่า เฮียว่าโดนเลยนะ โดนแล้วนะ
โดนแล้วนะ 안 녕 하세 요 จองซีสวัสดีจ้า
안 녕하 세 요 จองซีสวัสดีค่ะ
ก็วันนี้เราต่อกันเลยกับวงที่ทุกคนขอมาอีกวงหนึ่งก็คือวง ENHYPEN ที่ทุกคลิปต้องมีน้องอ
ENHYPEN จริงคือ
เพราะน้องอเป็นเจ้าของหัวใจของ
ของเจและเจ บอกแค่นี้ คือตอนนั้นอะตอนดู MV แรกจำได้ว่าคือคนก็มาแห่กันมาเมนเยอะมากสำหรับคนที่พี่คนนั้นชอบอะเขาชื่อเจเขาชื่อเจนู่นนี่นี่นั่นอะไรอย่างงี้เขาชื่อเจอีเราก็แบบใช่เหรอวะกูชอบคนนั้นเหรออะไรอย่างเงี้ยจนมาเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ละเพลงแต่ละเพลงจนมาเพลงนี้ปุ๊บ
เออ
Drunk Days
ดังเดรส
Drunk Days นั่นแหละก็คือฉันจำได้แล้วขึ้นใจว่าฉันชอบใคร เพราะฉะนั้นจะไม่มีการผิดพลาดอีก
งั้นเราไปดู MV เพลงใหม่ของ ENHYPEN กันเลยดีกว่า กับเพลง Drunk Dress
Days
3 2 1 ก็
3 1 อุ้ยหล่อจังเลย ขึ้นมา
นี่น้องเจ
นี่ไงน้องเจ
ค น้องเจ
น้องเจน้องเจ
คน้องเจค
<laughs> น้องเจผมทองที่ฉัน
เออน้องเจผมทอง
เธอน้องเจเขาหน้าแบบ
จริง
ฉันพูดได้ไหมว่าเขาสามารถเป็นสามีฉันได้เลยอะ
ได้เธอพูดเลย
ฉันอยากให้เขาเป็นสามีฉันอะ
เดี๋ยวฉันจะให้เขาเป็นให้เธอเดี๋ยวนี้ นี่ bus stop เดียวกับ BTS หรือเปล่าเนี่ย อุ้ย
อุ๊ยแปลงร่างแล้วเหรอ
นี่น้องเจผมดำ
นี่ไงนี่ไงน้องเจน้องเจ
น้องเจผมดำอ่ะ
อุ้ยหล่อมากเลยอะ หน้าแบดมากเลยเนาะ
หน้าแบบจริง
นี่ไงแฟนสองคน อุ้ยแฟนสองคนอยู่ด้วยกันอ่ะจิ้นมาก
แล้วเราฟังเพลงบ้าง <laughs>
อุ้ย
อุ้ย อันนี้น้องหัวหน้าวงของฉันเอง
อุ้ยเธอฉันชอบอันนี้
มัน อุ้ย
โหเต้นโหดมากอ่ะ
จริง อุ้ยสีสวยนะ
โอ้เท่มากอ่ะ
น้องเจ เท่มากจริงๆจริงๆแบบเขามายืนกลางเราต้องดูอ่ะ นี่น้องนิกกี้อ่ะ มันให้ feel แบบว่า 90 หน่อยปะแบบช่วงที่มันเป็นแบบฟิล์มหรืออะไรอย่างเงี้ย
เออ เออเออ
โอ้ยเท่มาก
หืม เมื่อกี้อีจี้ก็ฟึบฟึบฟึบหายตัวไปอย่างนี้เนาะ
กลับมาเป็นแวมไพร์อีกปะเนี่ย
อุ้ย
อุ้ยอุ้ย
คอนเซปต์เหรอเพราะว่าเมื่อกี้ตอนเริ่มเขาก็เหมือนเป็นมือปีศาจปะ
อีกแล้วเหรอ เป็นปีศาจโผล่ออกมาตรงแยกออกมากับน้องสองคน ดื่มเลือด คนนี้หัวหน้าวงหรือเปล่านะ เอ้ยไม่ใช่คนนี้คนที่อายุเยอะสุดหรือเปล่านะ
เป็นวงที่หน้าตาดีทุกคนเลยอะ
ใช่ เขาทำให้เพลงมันไม่ชัดเหรอวะหรือว่าฉันเข้าใจผิด
อันนี้อาจจะดูรอบแรกเหมือนเดิมแม่
<laughs> ไม่มันเป็นแบบเหมือนมีฟิลเตอร์อ่ะอุ้ย
โอ๊ะ บูชายัน
น้องมี
เขาเดินถือแก้วตลอดเลยเหมือนเขาจะสื่ออะไรป่ะเหมือนแบบกินเลือดอะไรอย่างเงี้ยป่ะวะ
เชียชุดนี้โคตรหล่อเลยอ่ะ อยากดู stage ชุดเนี้ย I Addict I Replay
อยากดู stage แบบไม่ใส่ชุดอะ
อุ้ย ยัง
ยัง
อีกสักปีสองปี
2 ปีต้องโตกว่านี้นิดนึง
โตกว่านี้นิดนึง เนี่ยเลือด
อุ้ย
เลือดไอ้นี่อยู่นะ
เนียนอยู่นะเหนียวเหนียวข้นๆเหรอหรือไงเธอบอกว่าอะไร อุ้ย
เนี่ยน้องไอสเก็ตอ่ะอุ้ย อุ้ยน่ากลัว
อุ้ย
แก อ้าวยังไม่จบเลยเนี่ย <laughs> เออเต้นในฝนเลือด Bloody Rain
วัว อุ้ยแต่ฉันชอบ MV นะ
โอ้ยคนนี้หล่อนะเนี่ยน้องไอสเก็ตอะ เธอสังเกตปะนี่เหมือนตอนที่ MV
โอ้ MV เพลงแรกกำลังจะพูดเลยกำลังจะพูดเลย
เพลงแรกใช่ ใช่ ใช่ฉันสังเกตแล้วแบบนั่งโป๊เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่แล้วเป็นกล้องฟิล์มมันเหมือนแบบ
มันแบบ
ให้อารมณ์เดียวกัน
ฟิลเตอร์เนี้ย อุ้ย Bloody Rain เหรอ
เพลงแรกอ่ะเดี๋ยวก่อนเราต้องพูดชื่อไหมว่าให้อารมณ์ อุ้ยเธอฉันชอบฉากนี้
หุ
อุ้ย
เย้
อีเรา ไปโฆษณาไปโฆษณา เยี่ยมมากไปโฆษณาแม่นาคต่อ
แล้วกูก็แบบอะไรวะคอยมานานนะ
จบมันจบหรือยังแล้วฉากจบเป็นผู้หญิงกดติ๊งต่อ โอ๊ยสลวนโอ๊ย ตลก
Given and Taken น่ะ
เออฉันกำลังจะบอกว่าฉันน่ะชื่อเพลงนั้นแหละแต่ฉันจำชื่อเพลงไม่ได้ที่เพลงแรกที่เรามา react กันอ่ะ
เออคือมันแบบมันเหมือน relate กันเลยอ่ะมันแบบกลับมาที่เหมือนแบบฟิลเตอร์การเล่าเรื่องฟิล์มหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอืมอันนี้ขอพูดก่อน
เออ
คืออาจจะต้องขอโทษแฟนๆวงไว้ด้วยเพราะว่าเมื่อกี้แบบอาจจะไม่ได้โฟกัสที่ตัวเพลงมากแต่ว่าเดี๋ยวถ้ามี stage อ่ะเดี๋ยวอาจจะไปโฟกัสตรงนั้น
เออ
ที่เพลงกับท่าเต้นแต่ว่าด้วยความที่ดู
อืม
MV อ่ะเราชอบน้องมากไงก็เลยมัวแต่สนใจที่แบบหน้าน้องว่าน้องหล่อหล่อมากแล้วก็ดูอะไรเงี้ยไม่แต่ว่าส่วนตัวเนี้ยเป็นคนชอบ
ความหล่อ
MV ที่ใช้กล้องฟิล์มอยู่แล้วเหมือนอารมณ์แบบปอลปีปัมอะไรเงี้ยเออมันก็เป็นแบบภาพฟิล์มเป็นนู่นนี่นั่นเนี่ยแล้วก็ดูแล้วชอบ
อืม อาปาลาปีปาม
แล้วบวกกับฉากเมื่อกี้ที่เราดูกันคือคิดเหมือนกันเดียเลยที่เธอบอกว่าเหมือนเพลงแรกที่น้องอ่ะ
เออ ที่น้องแยกเขี้ยวอ่ะ
เออเพลงนั้นแหละก็คือพอดูปุ๊บดู MV แล้วก็เอ้ยนึกถึงเพลงนั้นเหมือนกัน
จริงมัน relate เรารู้สึกว่าเขาอะอาจจะตั้งใจให้เราอะไปนึกถึงเพลงแรกด้วยอะไรเงี้ยแล้ว
อืมเพราะว่าเพลงแรกก็แยกเขี้ยวใช่ป่ะ
ใช่เพลงแรกก็แวมไพร์แล้วนี้ก็เลือดเลือด
เออมันให้ความรู้สึกเหมือนแบบปูมาเป็นเส้นเรื่องเดียวกัน
เออซึ่งเพลงที่สองอะไอเพลง Let Me In อะมันก็จะแบบออกแนวป่าๆที่มันจะแบบดูอุโมงค์มีอะไรอย่างเงี้ยนะที่กุยวิเคราะห์อยู่อะ ที่มันอยู่ใน museum อะ
อ่าใช่ใช่ที่มันอยู่ใน museum ที่เหมือนกับว่าน้องแบบตอนแรกเป็นเหมือนเป็นหุ่นเป็นอะไรสักอย่างแล้วแบบพอตอนตกคืนปุ๊บก็ออกมาไปผจญภัยอ่า
เออใช่ หนีเที่ยวหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็มีความแบบ creepy creepy อยู่นะ
อ่า
แต่เราว่า MV ที่สามอันเนี้ยไอ้ Drunk Dress Dressed
Drunk Days
Dressed เนี่ย
ไปมันมีความ relate กับเพลง Given กับ Taken อืม
กับเพลงแรกมากกว่าใช่
อืม
งั้นเรามาดูไลฟ์ดีกว่าเพราะว่าเราอะรู้สึกว่า เขา mix เขาตั้งใจ mix เพลงให้แบบเพลงมันไม่ชัดหรอมันแบบ
หรือหูอื้อ
มันเพลงมันตุ่นเออหรือหูอื้อวะเพลงมันตุ่นตุ่นอะ
อ่ะเดี๋ยวลองดู
อันนี้ได้ปะอันนี้ได้ปะสตูดิโอชม เนี่ยมันไม่เหมือนกับใน MV นะเพลงอะ
เออแล้วพอเป็นไลฟ์เป็นท่าเต้นฉันโฟกัสที่เพลงจริงนะ คือ
ทีวีห้องเธอโคตรชัดเลยอะน่ากลัวมาก
โอ้
คานิว่า
น้องเจก็น่า bad เหมือนกันนะฉันรู้สึกว่าทั้งเจก็ bad หมดทั้งที่ฉันชอบ
ใช่ แต่เจมันเสียวอะ เนี่ย
ก็จะบอกว่าดนตรีมันมีความแบบว่าล็อกล็อกแล้วมันเหมือนมีความเป็นแบบ ให้ mood แบบ โหดๆหลอนๆนิดนึงเหมือนกันนะ
เออ มันพังหรอหรืออะไรเขาเรียกว่าอะไรอะ
ฟังเหรอฟังฟังปะ
ฟังเออ funky หรืออะไรไม่รู้อะเราไม่รู้เรียกอะไรแต่มันแบบ มันไม่ได้ป๊อปจ๋า ไม่และเทคนิคการ mix เสียงหรือการร้องของเขาอะมันไม่ได้เป็นร้องแบบเต็มเสียงอะเข้าใจปะ
อ่าอ่า
ดีมากหู
ไม่พูดละ พูดไปหมดละ
ท่าผีอยู่นะปะ
อืม เออมันมีความหลอนๆแบบ
เออ อย่างเงี้ย เฮ้ยเขาแลบลิ้นกันด้วยนะ เออต่อตัวหนึ่ง
ฉันขออยู่บนนะ
<laughs> สีผมสวยนะน้องนิกกี้อะ เทาเทา
อู้
เขาท่าเลนเนาะ
เออ เหมือนเป็นนาฬิกาเลยว่ะเข็มนาฬิกาอย่างนั้นอะ
เออ
ท่านี้หลอนอยู่นะ
เหมือนผีอะ
เออ แต่ถ้าผีหน้าแบบเนี้ยมาหาได้นะ มาหลอกได้
ผีกระชากหัว
โอ้ น้องคนกลางชื่ออะไรของคนกลางก็เท่นะคนเนี้ยคนเนี้ย
ก็นี่ไงน้องสเก็ตไอสเก็ตไง
อ่า คนนี้ก็หล่อนะคนนี้ก็น่ารักนะ
อ๋อเขาน่าจะเขาเป็น visual นะ
อ๋อเหรอ
แต่จริงๆอะคือ visual ทั้งวง
คือวงนี้คือ visual ได้ทั้งวงฉันบอกแค่นี้
จริง ใครก็ได้ แต่เขาเอาเราไง
มันคือถ้าพูดถึงเพลงอะนะเออ <coughs> รู้สึกว่าดนตรีมันมีความอย่างที่เราบอกว่าเราไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรเนาะเพราะคือมันหนักอะเราจะบอก
เออ เออมันหนัก heavy อ่ะ
เออไม่รู้ฟังพัง
เมทัล
เออนะเมทัลได้ไหม
เออเมทัลได้ไหม
เอ้
เอ๊ะ ไม่ด้วยเหรอ
ไม่คือถ้าเต้นมันแบบ มันเหมือนกับว่า
มันกึ่งเมทัลอ่ะเหมือนพวก
ซอมบี้นิดนึงอะ
เออ
ฟึบขึ้นมาอย่างเงี้ย
เหมือนคนที่แบบ อย่างเงี้ยเข้าใจปะ
เออแล้วมันก็จะมีท่อนที่เสียงสูงอะเออเอออย่างนั้นอะ
เออ
เธอ เราจะทำให้วงเขาเสียไม่ได้เพราะเรา
มันไม่ได้เป็น mix เพลงที่สดใส
ใช่ไหม
แบบเสียงมันไม่ได้เสียงไม่ได้แบบส่งมาเต็ม
อืม
แต่เราไม่รู้ว่าใช้เทคนิคอะไรในการร้องหรือในการ
อืม
mix เสียงหรือเปล่าแต่แบบมันไม่ใช่เสียงคนร้องเพลงที่แบบ โอ้แล้วเนาะอย่างเงี้ยเข้าใจปะ อย่างเงี้ยมันใช่เข้าใจปะมันจะเป็นแบบเอ๊ะอย่างเงี้ย
ไม่แต่นี่ว่าด้วยเพลงอ่ะกับเส้นเรื่องที่เขาปูมามันเข้ากันไง
จริง
คือเออเขาอาจจะแบบว่าให้มัน relate ด้วยกับ
ท่าเต้นแล้วแบบดูแล้วก็
ด้วยตัว MV ท่าเต้นอะไรอย่างงี้
แต่นี้ก็ว่ามันก็ไปในทิศทางเดียวกันหมดเลยนะวิธีการร้องท่าเต้น
อืม อืม แต่นี่ว่าน้องดูโตขึ้นเนาะดูโตขึ้นปะ
costume ก็ต้องโตขึ้นแหละ
ก็ต้องโตขึ้นอะ <laughs> ก็เป็นที่สามแล้วเนาะแล้วอายุ
จริงๆน้องเด็กเด็กมากเลยนะแบบ 2000ต้นๆอะไรอย่างเงี้ย
เออ แล้วเราอะ
พันต้นต้น 1,900ต้นต้น1901
1,900
ก็ยังไงก็เพื่อนๆคนไหนมีความคิดเห็นยังไงกับเพลงใหม่ของวง ENHYPEN สามารถบอกพวกเราช่องจองซิดได้
หรือเพื่อนๆคนไหนแบบว่ากำลังจะไป cover เพลงนี้ก็ส่งคลิปมาให้ดูด้วยเดี๋ยวเราจะ cover ด้วย
<laughs>
เฮ้ยเย้เย้อุ้ยแล้วพออย่างงี้เอ้ยอันเนี้ยมันนึกถึงเพลงอะไรที่ถ้าเต้นอย่างนี้ปะอ๋อนั่นปู
พูดดี
เฮียว่า เฮียว่าโดนเลยนะ โดนแล้วนะขอโทษนะคะไม่ได้ตั้งใจแค่ในหัวมันแบบเด้งขึ้นมา
โดนเลยนะ พูดดีเสียว
ไม่คือกำลังนึกอยู่เลยไม่แล้วเมื่อกี้ react ITZY ใช่ไหมมันก็นึกจำที่มันเด้งขึ้นมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บใช่ไหมฉันก็เลยแบบเอ๊ะปุ๊บปุ๊บปุ๊บฉันนึกถึงเพลงอะไรได้คุ้นตั้งแต่เพลงที่แล้วละแล้วพอมาอันนี้
เออดี จะบอกว่า
ฉันก็
ไม่มันก็ relate กันได้
แต่โดยรวมฉันก็รักน้องอยู่ดีเจกับเจก็คือสามีตอนฉากที่เดินมาด้วยกันน่ะใน
เออจริง
MV อ่ะคือโอ้จิ้นยิ่งกว่าคือคนหนึงเดินเข้ามาปุ๊บหันหน้ามามองอีกคนหนึงแบบยืนมองอยู่ตรงนู้นอะ
แล้วก็ไปพร้อมกัน
แล้วก็แบบ
เลยเหรอ
เอ้ย อันนี้แต่งละอันนี้แต่งละกระเทยเมาก็ต้องบวกนิดนึง
ไม่หนีที่เราบวกพัน ก็ยังไงถ้าใครชื่นชอบวงนี้ก็สามารถคอมเมนต์คุยกับพวกเราได้ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามช่องของจองซิดแล้วก็ช่องน้องโอคนเก้งด้วยยังไงวันนี้เราก็ฝากไปก่อนขอบคุณโอด้วยที่วันนี้มา react กับเรา
ขอบคุณพี่ต่องด้วย
ยังไงก็เดี๋ยวเจอโอได้เรื่อยๆกับช่องเรานะจ๊ะวันนี้ไปก่อน อันยอ
อันยอง
ง